ดีครับวันนี้ผมนำ พระกรุถ้ำเสือนะครับพระกรุถ้ำเสือถือว่าเป็นพระที่มีศิลปะค่อนข้างเก่าแก่นี่เป็นกุเก่านะครับกุเก่านะครับ กุเก่านะครับ นะครับเป็นกุเก่านะครับไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่กุของที่ที่เขาดีสลักไม่ใช่นะครับนี่เป็นกุเก่านะครับและเป็นองค์เป็นเป็นพิมพ์อ่าเขาเรียกพิมพ์ตุ๊กตาเล็กนะครับเล็กมากนะครับเล็กเล็กจิ๋วจริงๆครับ ดูเหรียญบาทเลยครับ คุณว่าเป็นไงครับ ขนาดเท่าเหรียญบาทเล็กเลยครับ เล็กไหมครับเดี๋ยวดูคราบกุนะครับพระแท้ต้องดูคราบกุนะครับดูความย่นดูความเหี่ยวนะครับความย่นความเหี่ยวเหมือนคนแก่นะครับแล้วก็คราบกุฝ้านวลดินเป็นสำคัญนะครับพระกุต้องดูเป็นพระกุนะครับเป็นพระดินเผานะครับเป็นพระกุต้องมีคราบกุฝ้านวลดินเป็นมีความคมชัดของของ ของศิลปะด้วยนะครับนะครับใบหน้าจมูกต้องมีความคมชัดต่อให้ใช้สึกหมดแล้วก็ต้องคมชัดนะครับ นะครับเดี๋ยวดูสภาพดินดีกว่าครับเรามาส่องกล้องกันดูนะครับ เห็นไหมครับเห็นไหมครับ นิ้วมือไหมครับมีความคมชัดต่อให้สึกแล้วก็ยังคมชัดนะครับดูสภาพดินนะครับดูคราบคราบกุคราบฝ้านวลดินนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับเห็นคราบกุยังครับ เห็นคราบกุยังครับเห็นความคมของใบหน้าไหมครับต่อให้สึกแล้วก็ยังคมนะครับ ก็ยังคมนะครับ ถือว่าองค์นี้สวยนะครับ สวยนะครับประสบการณ์ดีมากนะครับพระ พระกรุถ้ำเสือถือว่ามีประสบการณ์สูงนะครับประสบการณ์สูงค่อนข้างสายเหนียวสายเสือสมัยก่อนเขาเขาต้อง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 มีห้อยต้องติดตัวนะครับ ติดตัวนะครับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ตำรวจก็เอาไปใช้กันนะครับก็ถือว่ามีพุทธคุณดีมากนะครับ สามารถ ปกปักรักษาปกป้องภัยอันตรายนะครับสายเหนียวป้องกันด้วยแล้วก็เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยนะครับ เมตตามหานิยมด้วยนะครับเห็นไหมครับดูด้านหลังนะครับ ดูความเก่าของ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 ตัวดินนะครับเป็นไงครับสวยไหมครับ สวยไหมครับ สวยไหมครับ นี่นะครับเป็นพระกุต้องดูลักษณะนี้นะครับดูความเก่าความย่นนะครับ ดูไม่ยากเลยครับ อย่าไปโทษคนแก่ว่าเขาไม่ได้สอนนะครับเพราะคุณไม่ได้สนใจไม่ศึกษาเขาจะต้องไปถามเขาจะบอกให้เขาบอกทุกอย่างเลยไม่ใช่นะครับ นะครับเขาบอกคุณก็คุณก็ไม่รู้อีกนะครับคุณต้องศึกษาด้วยตนเองนะพระกุนะครับ ไม่ใช่บางคนบอกว่าโอ้ผู้ใหญ่ไม่สอนพระเลยตายหมดมันไม่เกี่ยวนะครับ ไม่เกี่ยวนะครับ นะครับ พระกุมีเสน่ห์นะครับต่อไปอยู่พิพันธ์หมดแล้วครับมีมูลค่าสูงนะครับ นะครับไม่ได้หากันง่ายๆนะครับ ดูไม่ยากนะครับพระกุ พระกุมันไม่ได้ตายนะครับแต่คนที่ตายเพราะว่า เซียนดังไปปั่นราคาเหรียญกันเองนะครับ นะครับพระกุดูไม่ยากครับอย่าไปโทษผู้ใหญ่ว่าเขาไม่ได้สอนถ้าคุณหมั่นศึกษามีองค์ความรู้เขาก็เกิดไม่ทันคุณก็เกิดไม่ทันทำไมคุณต้องไปถามเขาหรอครับคุณศึกษาเองไม่ได้เลยครับปัญญาคุณไม่มีหรอครับ นะครับเรียนหนังสือมาปัญญาต้องมีนะครับ เล่นพระต้องจำนะครับเพื่อนบางคนบอกว่าเพื่อนเล่นพระ ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงอยู่ไม่ได้อะไรเงี้ยนกไม่มีปีกอยู่ได้ไม่ใช่นะครับ เล่นพระบริสุทธิ์ใจมีเพื่อนมีฝูงเพื่อขายพระเหรอครับเพื่อเศษตังค์เหรอครับไม่ทำนะครับ ไม่ทำพระองค์นี้ออกจากเซฟนะครับ เล่นพระไม่เป็นต้องมีเพื่อนมีฝูงหรือใครทั้งสิ้นนะครับบริสุทธิ์ใจครับไม่ต้องมีทีมงานไม่ต้องมีใครเชียร์นะครับ หนังสือพระทุกคนก็ทำได้หมดครับไปจดหัวหนังสือนะครับคุณก็ทำหนังสือมาตรฐานได้เหมือนกันทุกคนนะครับ ดูคราบกุนะครับเห็นไหมครับเห็นไหมครับดูคราบกุตามซอกเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พระกุต้องดูให้ขาดนะครับ ดูเนื้อดินให้ขาดนะครับแล้วก็ต้องมีสายเงินสายทองพวกนี้มันสำคัญมากนะครับคนโบราณก็สอนเอาไว้นะครับ นะครับดูคราบกุสภาพกุนะครับ เห็นไหมครับสวยไหมครับ ก็เป็นองค์เล็กขนาดนี้นะครับ งั้นผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมไปดูหลังบ้านมายังไม่มีใครกดไลค์หรือกดเป็นสมาชิกผมเลยนะครับ ขอเป็นค่าวิชาด้วยนะครับเพราะผมไม่ได้มาขายพระผมให้ความรู้นะครับ นะครับขอขอบพระคุณมากท่านที่ ต้องการจะตอบผมคงไม่ต้องตอบผมนะครับท่านวิชาท่านเอาเก็บไว้ดีกว่าครับ นะครับผมเอาวิชามาให้ดูท่านไม่ชอบก็ไม่ต้องดูครับไม่ต้องคอมเมนต์นะครับผมเสียเวลามานั่งลบข้อความออกนะครับ ผมเอาคนที่ชอบดูแล้วก็เข้าใจแล้วก็ดูแล้วไปศึกษาเพิ่มเติมดูแล้วไปคิดวิเคราะห์เพิ่มเติมเราเรียนหนังสือมามีครูบาอาจารย์นะครับเราเลิกตามใครได้แล้วนะครับนะครับ หนังสือพระเรา เราดูมากๆไม่ได้นะครับเราไปจำของเขานะครับทุกคนทำหนังสือได้หมดนะครับ เราเปลี่ยนได้แล้วครับยุคนี้เรามีอินเทอร์เน็ตแล้วนะครับไปถึง หกจี แล้วนะครับ โทรศัพท์เรามองเห็นหน้ากันแล้วครับไม่ใช่กดปุ่มแบบโบราณนะครับเลิกได้แล้วนะครับ สวัสดีครับ